โอเคก็สวัสดีครับ
มีนิทาน
วันนี้ก็จะมารีวิวรองเท้า
ให้เธอฟังนิทานเรื่องทอทหาร
นันยาง พิทักษ์หกแปด
อดทนเวลาไม่คืนเขาหน้าปูนปนไว้ข้างกาย ทั้งที่เขาไม่เคยใจร้ายและไม่เคยคิดฆ่าคนแต่เป็นอีกคืนที่เขาต้องออกลาดตระเวนเป็นหน้าที่ของกองพันทหารราบ
กล่องสวยมากนะครับ
ตัวเองน้อยกว่าชนในชาติไทยเพราะรู้ว่าเลือดเนื้อเขาจะสละไม่ที่เราเป็นทาสใครใด ผู้บังการายซุ่มโจมตีเสียงปืนดังสนั่นตอนเวลา
เป็นลายพรางนะครับ
เสียงระเบิด
พรางดิจิตอล
พร้อมเสียง
ผลิตมาแค่หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบสามคู่นะครับ
ข้างกายประทับบ่าในขณะ
ผมได้คู่ที่สองพัน
ถ้าคืนนี้เป็น
หนึ่งร้อยสี่สิบห้า
ก็จะดีที่จะสละทุกอย่างด้วยยศอันน้อยนิดขอเป็นคน
ราคาก็อยู่ที่หกร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
ปกป้องแผ่นดินไม่ที่บลา
ก็
ที่ด้ามขวานลุกเป็น
รายได้ทั้งหมดนันยางจะเอาไปให้ทหารแนวหน้านะครับ สวยเลย ไว้ใส่เที่ยวก็ได้นะครับ กล่องก็โคตรสวย ลองใส่ดูก่อน
ขอดูมือพ่อแม่พี่น้องชาวไทย
นี่ครับ นี่เราก็ใส่นะครับ ก็ผมสั่งมาไซส์สี่สิบสี่นะครับ พอดีนะครับ บางคน อาจจะสั่งมาแล้วก็ใหญ่เกินนะครับ เพราะว่า รองเท้านันยางนะครับจะ over หนึ่งไซส์นะครับ ถ้าคนใส่ สี่สิบสาม ก็ใส่ก็สั่ง สี่สิบสอง นะครับ ก็ผมใส่ สี่สิบสี่จุดห้า ก็เลยสั่ง สี่สิบสี่ นะครับ ข้างหน้าจะเหลือนิดนึง เพราะว่ามัน oversize นะครับ ฟังเสียงฮะ ที่เลยฮะ ยกอกอึ๊บ